กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสุขกาย สุขใจกับแพทยสภาค่ะ เมื่อสักครู่เราได้พูดกับอาจารย์บุญชูนะคะ ถึงเรื่องของวิธีการรักษามะเร็งตับแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตับก็ดี การปลูกถ่ายอวัยวะก็ดี ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาดูแต่ละกระบวนการนะคะ ว่าแต่ละวิธีนั้นมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง อาจารย์บุญชูคะพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดก่อนนะคะ ว่าตรงนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ถ้าเราพูดถึงข้อดีก่อนนะครับก็ หลังจากที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับนะครับแล้วเราจะผ่าตัดเนี่ยเราสามารถดำเนินการได้เลยก็คือเมื่อเตรียมความพร้อมคนไข้ในเชิงของการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหัวใจด้านปอดว่าพร้อมที่จะผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
เราก็สามารถกำหนดวันผ่าตัดแล้วทำการผ่าตัดได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้สามารถดำเนินการได้ภายในเพียงแค่สัปดาห์ก็ผ่าตัดได้เลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ฮะ
ค่ะแล้วสถิติในเรื่องของการผ่าตัดตับล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเรามองถึงอัตราการถ้าพูดถึงเอาที่คนไข้กลัวก่อนคือผ่าตัดเสียชีวิตไหมคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราพูดว่าอัตราการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลจุฬาในรอบ30วันที่โรงพยาบาลจุฬานี่ประมาณ 0.05% น้อยมากครับ
ค่ะ น้อยมาก แล้วสำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะหรือว่าปลูกถ่ายตับเนี่ยล่ะคะ
ทั่วไปแล้วที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราได้สถิติที่เรารวบรวมไว้นะครับในรอบ10ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีอัตราการรอดที่1ปี
โอ้เยอะนะคะ
80% อัตราการรอดที่5ปี 70% ซึ่งตัวเลข 70% ของเราเนี่ยเท่ากับที่อเมริกาเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่ามาตรฐานของประเทศไทยในปัจจุบันในการเปลี่ยนตับเองเนี่ยไม่ได้น้อยหน้ากับประเทศอเมริกานะครับ
ค่ะแต่ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบไปแล้วระหว่างการผ่าตัดกับการปลูกถ่ายตับเนี่ยปลูกถ่ายตับเนี่ยมีขั้นตอนกรรมวิธีเยอะเลยอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้เยอะเลย เอาเริ่มผมจะแยกเป็นระดับของคนไข้กับระดับของแพทย์แล้วกันนะครับเวลาเอาระดับของคนไข้ก่อนเนี่ยคนไข้กว่าจะได้รับการเปลี่ยนตับได้เนี่ยกฎอันดับแรกสุดคนไข้ก็ต้องมีข้อบ่งชี้ในการเปลี่ยนตับหรือ 2คนไข้มีเรื่องของตับที่ทำงานไม่พอแล้วนะฮะเราก็จะมีข้อบ่งชี้ในการเปลี่ยนตับหลังจากนั้นแล้วเมื่อคนไข้มีข้อบ่งชี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องประเมินก่อนว่าคนไข้เนี่ยเปลี่ยนตับได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
มีข้อบ่งชี้ว่าเปลี่ยนตับได้ก็ต้องดูว่าคนไข้ร่างกายแข็งแรงพอไหม
ค่ะ
ถ้าคนไข้ร่างกายไม่แข็งแรงพอทนการผ่าตัดไม่ได้อันนี้คือข้อห้ามในการเปลี่ยนตับ
ค่ะ
ถ้าร่างกายคนไข้สภาพทนได้ปั๊บ คนไข้ก็จะถูก list รายชื่อเข้าไปในศูนย์บริจาคอวัยวะ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นการรอเพราะว่าระบบของประเทศไทยส่วนใหญ่การได้อวัยวะมาจากคนไข้สมองตาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนไข้สมองตายเกิดขึ้นปุ๊บ ทางทีมงานคือทางหมอคือทีมพวกผมถูก activate เราก็ต้องดูว่ากรุ๊ปเลือดที่เราได้มาตรงกันกับกรุ๊ปเลือดที่คนไข้รออยู่ นะครับเราก็จะบอกคนไข้ว่ามีกรุ๊ปนี้มา
ค่ะ ค่ะ
คุณเตรียมตัวมารอที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ส่วนของหมอครับทำอะไรบ้างแบ่งเป็น2ทีมงานครับทีมงานแรกก็คือ หมอจะต้องจัดเตรียมทีมทั้งแพทย์และพยาบาลออกไปโรงพยาบาลที่มีผู้บริจาคอวัยวะ นะครับไปเอาตับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาไปเอาตับปุ๊บก็ต้องไปเปิดผ่าตัด ผ่าตัดแล้วก็ต้องมีการแจ้งว่าตับนี้ โอเคใช้ได้
ค่ะ
สวยงามดี ตามนี้ใช้ไม่ได้ cancel
ค่ะ
บางครั้งก็ไปฟรีฮะ ไปเสร็จปุ๊บตับใช้ไม่ได้คนไข้ก็บางทีก็มาโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้รับการเปลี่ยนตับก็มีเพราะว่าตับใช้ไม่ได้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติของการปลูกถ่ายตับครับแต่ถ้าเกิดใช้ได้ทีมงานก็คือต้องเอาตับกลับมาที่โรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกทีมงานหนึ่งก็ต้องทำการผ่าตัดคนไข้ที่รอบริจาคใช่ไหมครับก็เปิดผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันพอได้ตับมาปุ๊บเมื่อเลาะตับมาจากคนไข้ที่บริจาค ถ้าเอาภาษาชาวบ้านคือต้องมาแต่งตับ แต่งให้มันเหมาะแต่งเส้นเลือดให้เหมาะสมกับการผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วขั้นตอนก็คือเราก็ต้องเหมือนกับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ฮะถ้าแบบฝากระโปรงรถใช่ไหมครับยกของเก่าออก
ค่ะ เอาออกไป
เอาของเก่าเอาของใหม่ใส่เข้าไป
เอาตับใหม่มา
แล้วก็เชื่อมก็คือเย็บต่อเส้นเลือด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วก็ต้องรอดูผล ว่าตับนั้นทำงานหรือไม่
อาจารย์บุญชูคะในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะหรือว่าการรับบริจาคอวัยวะนั้นสามารถทำได้กี่ทางคะ
อ๋อจริงๆสามารถทำได้2ทางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรา รับบริจาคอวัยวะจากคนไข้ที่เป็นสมองคนไข้สมองตายซึ่งเป็นคนไข้หลัก
ค่ะ
ที่เราได้มาอีกแบบนึงก็คือได้มาจากคนที่มีชีวิต
มีชีวิต
แบ่งอวัยวะมาให้ยกตัวอย่างเช่นว่าตับของพ่อหรือของแม่แบ่งมาบางส่วนให้กับลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ พี่น้อง นะครับหรือลูกจะแบ่งของครึ่งหนึ่งให้พ่อแม่สามารถทำได้
ค่ะ แล้วสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายสามารถทำได้ไหมคะ
สามีต้องตามกฎหมายนี้ให้ได้ครับ
แล้วคนที่อาจจะยังไม่ได้แต่งงานแต่เป็นแฟนกันหรือว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้ได้ไหมคะ
ให้ได้ อ๋อไม่ได้ ในประเทศไทยยังไม่ได้ครับในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ยอมให้มีการ บริจาคอวัยวะจากคนที่ ไม่เป็นญาติกันมีกรณีที่ไม่เป็นญาติก็คือเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องจดทะเบียน
อยู่ต้องจดทะเบียนด้วยมีสาเหตุรับรองว่าคุณจดทะเบียนกันจริงและต้องจดมีระยะเวลาด้วยไม่ใช่ แต่งวันนี้ปุ๊บ พรุ่งนี้มาให้อวัยวะเลยไม่ได้เพื่อป้องกันการซื้อขายอวัยวะครับ
ในส่วนของคนที่จะให้คงไม่มีปัญหาแต่ในส่วนของผู้รับล่ะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนที่มารอรับคิวเข้าบริจาค2คนนะคะคนหนึ่งเนี่ยมีคุณูปการกับทางโรงพยาบาลหรือว่าเป็นคนมีสตุ้งสตางค์เป็นคนมีโอกาสในสังคมแต่อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่สิทธิประโยชน์หรือว่าด้อยกว่าตรงนี้การที่จะคัดเลือกบริจาค
การคัดเลือกอันดับแรกสุดง่ายมากครับเราดูที่กรุ๊ปเลือดก่อน
ทำยังไงคะ
สมมติถ้าเกิดกรุ๊ป
กรุ๊ปเลือดตรงกันเหมือนกันเลย
เลือดตรงกันปุ๊บเราก็ดูความหนักของโรคหนักของโรคของผมหมายความว่าในทางการแพทย์แล้วเนี่ยมันจะมีคะแนนที่ว่าคนไข้คนนี้คะแนนของการที่เข้ามาจะรอการเปลี่ยนตับเนี่ยหนักแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขมันเนี่ยมันมักจะรุนแรงที่แตกต่างกันขณะเดียวกันคนไข้คนนี้เนี่ยมีมะเร็งตับซ่อนอยู่หรือไม่บางคนเนี่ยจะถือว่า
ค่ะ ค่ะ
drop ออกจาก list เลยพูดง่ายว่าก็ต้องรักษาวิธีอื่นนั้นโอกาสที่จะเกิดกรณีที่ทางพิธีกรกล่าวมาเนี่ยจะเกิดขึ้นน้อยมากครับเพราะเราจะมีอย่างหนึ่งคือการประเมินจะให้ใครได้รับการเปลี่ยนเนี่ย จะมี committee ของโรงพยาบาล
ค่ะ
ของหน่วยงานไม่ได้ตัดสินเพียงผู้ใดผู้หนึ่งทุกคนจะต้องเห็นพ้องต้องกันหมดในทีมงานเปลี่ยนตับทั้งระดับหมอผ่าตัด
ค่ะ ค่ะความเสี่ยงของการเปลี่ยนตับล่ะคะ
ความเสี่ยงการเปลี่ยนตับก็จะต้องแยกเป็น2ประเด็น
อะไรบ้างคะ
นะครับประเด็นแรกคือประเด็นของการที่การผ่าตัดทั่วไปเพราะเป็นการผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
นั้นความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่คนไข้หัวใจทำงานดีไหม ตับปอดทำงานดีไหมนะครับหรือความเสี่ยงที่เกิดจะขึ้นจากการดมยาสลบซึ่งเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากการผ่าตัดใหญ่ๆทั่วไปนี่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ความเสี่ยงที่2การผ่าตัดปลูกถ่ายตับเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ เราใส่ตับใหม่เข้าไป
ค่ะ
อันนี้คนเนี่ยไม่เหมือนรถ นะฮะรถเนี่ยแบตเตอรี่หมดใส่แบตเตอรี่ใหม่ปุ๊บวิ่งปรึ๊ด ฉิวเลยเพราะแบตหมด
ค่ะ
แต่คนเปลี่ยนตับปุ๊บใส่ตับใหม่ปั๊บ เราไม่สามารถจะบอกได้ 100% ว่าตับที่เราใส่เข้าไปใหม่นั้นเนี่ยจะทำงานทันที
ค่ะ
นะอันนี้คือความเสี่ยงที่ บางครั้งเราประเมินบอกได้ว่าอาจจะไม่ทันทีอาจจะไม่ทำงานหรือบางครั้งเราบอกไม่ได้เลย
อืม
ซึ่งตรงนี้จะอันตรายมากเพราะตับที่ใส่เข้าไปแล้วถ้าเกิดมันไม่ทำงานเนี่ย นั่นหมายความว่าคนไข้มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้
ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราได้มีการรักษาตับนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะไปแล้วการดูแลตัวเองหลังจากนั้นจะต้องทำยังไงบ้างสักครู่กลับมาติดตามชมค่ะ
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ
New Camry ทุกสัมผัส บ่งบอกความเป็นผู้นำ ทุกสัมผัสตอบสนองได้ฉับไว และ New Camry Extremo ทุกสัมผัสคือเอกลักษณ์แห่งดีไซน์ New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ
พบกับองค์ความรู้ด้านต่างๆ ทั้งการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจสังคม ชุมชน และสุขภาวะ ได้ในรายการสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุข วันจันทร์นำไปสู่การพูดคุยเกี่ยวกับชุมชนตัวอย่างที่หลากหลาย ในรายการชุมชนสันติสุข วันอังคาร รู้จักตัวเอง รู้จักโรค รู้จักหมอ กับรายการสุขกาย สุขใจกับแพทยสภา วันพุธ รับรู้เรื่องราวเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจอาเซียน เศรษฐกิจโลก กับรายการข้ามกระแสเศรษฐกิจ วันพฤหัสบดี ร่วมสำนึกดี คิดดีกับรายการสำนึกพลเมือง วันศุกร์ร่วมส่งเสริมและสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ กับรายการเฉลี่ยสุข สถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคมสันติสุขทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาที